คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องมุกอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเหมือนเดิมกดไลค์กด
Okay.
subscribe ให้มุกด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่เกม Christmas Carol Megaways นะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ไปดูตารางการจ่ายเลยแล้วกันเนาะ ตารางการจ่ายก็เรียงจากจ่ายมากสุดถึงจ่ายน้อยสุดคือเลขสิบตัวนี้นะ ส่วนคุณลุงคนนี้คือ Y ก็จะปรากฏในแถวที่ สอง สาม สี่ ห้า เนาะ ส่วนวันนี้น่าจะเป็น scatter หรือ free spin นะคุณผู้ชม เราลุ้นกันในเกมอีกทีนึงแล้วกันนะ คือเกมนี้ เกมนี้ เกมนี้ เกมนี้แอคโคเองเฉย <laughs> เกมนี้เขาสามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะ วันนี้ก็จะมาซื้อ free spin แหละคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นขอหมุนก่อน ขอหมุนเล่นดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงแล้วค่อยลองซื้อ free spin กันเนาะคุณผู้ชม คือถ้าเลิศไม่เลิศยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เกี่ยวอะไรกับเลิศไม่เลิศเนี่ย ไม่แน่นะคุณผู้ชมเราอาจจะเข้าฟรีเกมเลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อ free spin ก็ได้ ใช่บอใช่บอ เอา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 อู้ scatter ขาดสองตัวนะเนี่ย เกือบเกือบไปแล้วบอกเลย เกือบไปแล้วคุณผู้ชม ตริงนี่โอ้โหนี่เราบวกได้เป็นคุณผู้ชายคนนี้ ไปต่อ อู้ไม่ combo เลยอะ เจ็บนิดนิดนะ เจ็บนิดนิดนะ <laughs> เจ็บมันหมดกัดนิดเดียว ตัว J มาอย่างนั้นแหละ combo มาต่อ ตริง ตัว A ต่ออย่างนั้นเลย ตัว K อูตัว K ขาดแถวแรก ตริง โหแล้ว scatter เขามาทีละสองตัวตลอดเลยอะ มุกคิดว่าควรค่าแก่การที่เราจะซื้อแล้วมุกอดใจไม่ไหวแล้ว มุกขอซื้อในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเราลืมบอกนี้เราพกมา สามพัน นิดๆนะ ซื้อในราคา หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกันไปเลยจวด จวดจวดเข้ามาดูแล้วกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดอีกอย่างหนึ่งก็คือกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของมุกด้วยนะคุณผู้ชมชื่อว่ามุกกี้หวานเจี๊ยบเนาะถ้าไปไม่ถูกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปกันได้เลยนะ อยากขอเกมไหนของค่ายไหนก็ขอกันเข้ามาได้เลย คุณผู้ชม เดี๋ยวนะ มุกขออนุญาตพูดก่อน มุกเกลียดแบบนี้มากที่สุดเลย <laughs> คือมุกเป็นคนที่กดสุ่มแล้ว ไม่ ไม่เลิศอะมุกขอเลือกอันนี้แล้วกันตรงกลางก็คือสิบหมุนฟรี เริ่มที่คูณห้าแล้วกันคุณผู้ชม ค่อยค่อยไปลุ้นกันอีกทีนึงเนาะ คือมุกอะกดเคยกดสุ่มแล้วว่ามุกว่า มุกมุกไม่ค่อย อะไรกับพวกนี้เท่าไหร่หูคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เราบวกมา หนึ่งพันสามร้อย แล้วอะเมื่อกี้ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเราคูณห้าเราก็บวกมาทั้งแผงเลยอะ เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่คุณผู้ชม sensational เลย วอ่ะนี่คือเข้ามาครั้งแรกนะเนี่ย โอ้คือเข้ามาครั้งแรกก็ปังบุริเย ไอเด้บุริโกะ <laughs> คุณผู้ชมนี้คือคิดขึ้นเองนะเนี่ยโอ้ตอนนี้บวกมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคุณผู้ชมแต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่ามันบวกมาเท่าไหร่แต่ว่าเราอยากดูความหมุนอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพที่สวยไงใช่ไหมมุกก็คิดว่ามันสวย <laughs> กดไปเลยละกันเดี๋ยวคุณผู้ชมรำคาญ บวกมา หนึ่งพันสองร้อย อ๋อแต่ข้างล่างได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราเข้ามาแล้วเนาะ ตริงเอาอย่านิ่งสิโอ้ไม่นิ่ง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 ยิ่งใหญ่อยู่ ไปต่อโอ้โหไม่คอมโบซะงั้น ตัวเจค่ะแถวสามอุ้ยนี่ไงได้เป็นผู้หญิงผู้หญิงคนนี้รายการจ่ายเยอะอยู่ว่าไม่ได้ ไปต่ออีกห้าครั้ง นี่ไงคุณผู้ชายมาอีกแล้ว คุณผู้หญิงสีม่วงอ๋อเลขสิบได้อยู่ไปไปไป คุณผู้หญิงเนี่ยผมสีม่วงเนี่ย โอ้โห อีกสี่ครั้ง อีกสี่ครั้ง ตึ้งบวกมา สองพัน แล้วคุณผู้ชมตอนนี้คูณสิบสามไปแล้ว มุกขอแจมๆหน่อย ตัวคิวบึ้มอย่างนั้นแหละคูณสิบสี่ ตัวเอต่อบึ้มคูณสิบห้า โหคุณผู้ชายมาอีกแล้ว คูณสิบหก ไปต่อหูเป็นเมกานะคุณผู้ชมกดไปเลยละกันบวกมาอีกหกร้อยห้าสิบแปดครั้งสุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งผ่านฉันไปเลยนะ คอมโบต่ออีกหน่อยนะอย่าเพิ่งผ่านกันไปเลย โอ้โหผ่านไปแล้วคุณผู้ชมคือตอนนี้เราได้กลับมา สองพันหกร้อย ก็ถือว่าเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งของ หนึ่งพันแปดร้อย หรือเปล่าไม่เท่าสิบวกมาหนึ่ง <laughs> จะเท่ากันได้ยังไงเท่าไหมคุณผู้ชม พันแปด พันแปด เออมันก็คือกำไรนิดหน่อยแหละคุณผู้ชมมุกขอโทษนะมุกออมเราจะซื้อในราคาอีก สองพัน ลองดูไหมคุณผู้ชม เนาะ เราลองซื้อในราคา สองพัน ลองดูนะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลยไหม ไปกันเลยคุณผู้ชมมุกอยากจะรู้ว่าถ้าซื้อ สองพัน นะมันจะเป็นยังไง จะบาดเจ็บยังไงมุกรับไว้เองนะคุณผู้ชม <laughs> มุกขอรับไว้เองแต่เพียงผู้เดียว มุกมุกก็จะเลือกอันเดิมของมุกนี่แหละ มุกไม่กล้าเสี่ยงเอาอันนี้หรอกมุกกลัว เรากลัว เราค่อยๆให้เขาคูณขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่านะคุณผู้ชม นี่เอานิ่งไม่ได้นะ เอาคุณผู้ชมแต่พอเราซื้อแบบนี้ทำไมนิ่งอ่ะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะนี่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 คุณผู้ชายมาแล้ว ตึ้งคูณห้าคอมโบต่อเลยวู้ฮู้เขาถืออะไรอ่ะแก้ววายปะตัวเคแถวแรกตัวเคไม่มาคุณผู้ชม บวกไนท์มาสามร้อยไปต่อ อีกห้าครั้ง ชี้เป็นชี้ตายแล้วนะเนี่ย นี่บุกเป็นคุณผู้ชายใส่หมวก ตรึง ไปต่อ โอ้คุณผู้ชมเงียบมาก เงียบกว่าครั้งเมื่อกี้ เงียบกว่าครั้งเมื่อกี้อีก โหคุณผู้ชมออกมา หนึ่งพัน แล้วตอนนี้คูณเก้าไปแล้ว เป็นเมกาบวกมาอีกหกร้อยสี่สิบ โอ้โห วายวายมาอย่างเยอะ เออ ไปต่อคูณสิบ คูณต่อเนื่อง คูณต่อเนื่อง โอ้โห คุณผู้ชมมุกเสียดายคุณผู้ชายใส่แว่นคนเนี้ย โอ้โห ถ้าเขามาต่อนี่เลิศอยู่นะ คือครั้งนี้เราบวกกลับไป หนึ่งพันสามร้อย นิดๆนะคุณผู้ชมมุกคิดว่าเกมนี้น่ะ มุกมาเล่นให้ดูพอสมควรแล้วแหละ เดี๋ยวมุกขอกดก่อน เอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม เพราะว่าเราเองก็เกือบไม่รอดใช่ไหมล่ะ เอ้า เดี๋ยวพอจะจากไปคือ เดี๋ยวนะ คือเขาคอมโบต่อคุณผู้ชม เอ้ย ดี นุ้ยสแกนขาดหนึ่งตัวฮัลโหล เฮ้ย เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้นะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม บ๊ายบาย